ต่อไปครับการเทรดคืออะไร อันนี้คือผลิตภัณฑ์หนึ่ง อาชีพที่ผมกำลังจะพูด และผมไม่ได้เชิญชวนหรือไม่ได้แนะนำผมแค่จะมาบอกว่าผมทำสิ่งนี้แล้ว แล้วมันทำให้ผมเปิดโลกจริง ๆ และมันเป็น skill หนึ่งที่แต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นทางเลือกสำหรับหลาย ๆ คน แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นทางรอดแล้วคำถามสำคัญครับ แค่เรานั่งดูจอ เห็นไอ้กราฟแท่งสีเขียวๆแดง ๆ อย่างนี้ แล้วเงินมันจะไหลเข้ากระเป๋ายังไงวะ นี่คือคำถามสำคัญครับ ผมต้องบอกกับพี่ๆทุกคนก่อนว่า ตลาดที่เรากำลังเทรดในวันนี้ครับ คือตลาด CFD ครับ Contract for Difference การเทรดมีหลายประเภทครับ มีเยอะแยะ แต่วันนี้ผมจะพูดถึงตลาดที่เป็น Contract for Difference ตลาดนี้มันดียังไง มันดีตรงที่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องหอบเงินถุงเงินถังเข้ามาในตลาด เยอะๆ แล้วค่อยเทรดได้กำไรเยอะ ไม่จำเป็น คุณสามารถเริ่มต้นได้โดยใช้ต้นทุนเพียง 50 เหรียญ 50 เหรียญหรือว่าพูดง่ายๆก็คือ 50 ดอลลาร์สหรัฐ เปรียบเทียบเป็นเงินไทยก็จะประมาณ 1,000 ประมาณ 1,600 บาทนะครับ โดยประมาณ เราใช้ต้นทุนเท่านี้ แล้วคำถามสำคัญเลยก็คือถ้าเราเทรดเก่ง ถ้าเราเทรดเก่งนะครับ ผมใช้คำนี้ ถ้าเราเทรดเก่งเราสามารถทำเงินเนี่ยครับ เงินไอ้50 เหรียญเนี่ยครับ เราสามารถทำให้มันเป็น 500 เหรียญก็ได้ หรือจะทำให้มันกลายเป็นอะไรครับ 5,000 เหรียญก็ได้ หรือจะทำให้มันเป็น 50,000 เหรียญก็ได้ แล้วแต่ความสามารถทุกคน และแน่นอนนะครับว่าในการเทรดครับ คุณจะต้องใช้ต้นทุน ก็คือเติมเงินเข้าไปก่อน คุณเติมเงินเข้าไป 50 เหรียญ คุณใช้ความสามารถในการเทรดของคุณ make money ใช้ความสามารถในการเทรดกำไรสามารถไปเท่าไหร่ก็ได้ ตามความสามารถคุณและตามที่คุณต้องการ และข้อที่สำคัญ แย่ที่สุดเงินคุณสามารถหายได้มากที่สุดคือเท่าที่คุณเติมเข้าไป นั่นคือถ้าเกิดแย่ที่สุดเทรดไม่ได้กำไรก็คือเงิน 50 เหรียญนี้คุณหายไป เพราะฉะนั้นเกมเกมนี้ครับ มันคือการที่คุณใช้ต้นทุนตัวเองนะครับ ใช้เงินที่เรามีเข้าไปใช้ความสามารถของคุณ และ make money ครับทำให้มันโตเป็น 10 เท่าร้อยเท่าได้ และความเสี่ยงแย่ที่สุดคือเงินในพอร์ตนั้นสามารถหายไปได้เหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ manage ได้ครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเงินทั้งชีวิตเข้ามาเทรด เราไม่จำเป็นต้องเอาเงินกงสีทั้งกงสีเรามาเทรด มันจะมีทั้งช่วงที่ฝึกช่วงที่ทำกำไร เพราะฉะนั้นครับ Contract for Difference ครับ เราเห็นกราฟเขียวๆ แดงๆ ตรงนี้เนี่ย เราดูมันแล้วเราใช้ในการทำเงิน โอเคไหมครับ ทีนี้คำถามสำคัญเลยคือแล้วไอ้ Contract for Difference เราเทรดอะไรวะ ผลิตภัณฑ์ในการเทรดครับ ก็จะมีทั้ง forex นะครับ forex คือคู่สกุลเงินต่างๆ ก็เช่นยูโร ดอลลาร์ ปอนด์ออสเตรเลียนะครับ ก็จะเป็นที่นิยมในการเทรดค่อนข้างมาก ต่อไปครับคือทองคำครับ GOLD ครับ Gold ทองคำนี่คือนิยมที่สุดในโลก อันถัดไปครับคือ Index ครับ หรือดัชนีครับ ดัชนีพวกอะไร US 30 US 100 US 500 DE 40 นะครับ ประมาณนี้ดัชนีที่คนชอบเทรด แล้วแต่ความสะดวก เพราะฉะนั้นครับ ไอ้กราฟเขียวๆ แดงๆ ตรงนี้มันก็จะมีตามผลิตภัณฑ์ของมัน เช่นตอนนี้ผมเปิดผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Gold ครับ หรือทองคำครับ ซึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนนิยมเทรดมากที่สุดในโลก คุณจะเทรดแค่ตัวทองคำตัวเดียวก็ได้ สัญลักษณ์ในการเทรดคือ XAU USD เทรดทองคำครับ เทรดอย่างเดียวก็รวยได้ครับ มองไปอีกในมุมหนึ่งนะ ถ้าเกิดไม่มีความรู้และคุณไม่รู้เรื่องพวกนี้ที่ผมกำลังจะพูด คุณเข้ามาในตลาดนี้ คุณสามารถหมดตัวได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นครับ นี่คือตลาดแห่งโอกาสครับ แต่ถ้าเกิดคุณเข้ามาแบบไม่มีความรู้และไม่มีสติครับ มันอาจจะเป็นหายนะสำหรับชีวิตคุณก็ได้ เรามาดูกันก่อนว่าพอมันเทรด CFD เนี่ย เราจะเทรดในแพลตฟอร์มอะไรทีเนี้ย พอเรารู้จักสิ่งเหล่านี้แล้วกำไรกับขาดทุนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ตอนนี้เรารู้แล้วว่าไอ้ตลาดเนี่ยที่คนเขาเทรดกันเนี่ยมันคือตลาดอะไร โอเคไหม ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงว่าต่อไปอ่ะมัน make money ยังไง เงินมันไปเงินมันมายังไงวะ วันนี้ครับเราทำกำไรกับสิ่งนี้ด้วยอะไร ทุกคนจะได้รู้จัก 2 คำสั่งครับ ในการทำกำไร และแน่นอนนะครับว่าไม่มีอะไรยากเลยคำถามสำคัญเลยก็คือว่ามันทำกำไรยังไงวะ พี่ๆทุกคนอาจจะเกิดคำถามในหัวเยอะมากว่าโหมันต้องใช้โปรแกรมอะไรบ้างอะโปรแกรมมันต้องเยอะมากแน่เลย แล้วไอ้ตรงเนี้ยที่น้องต้องเปิดมาเนี่ยมันใช้ยังไงวะ ผมจะใช้คำนี้เลย พี่ๆทุกคนเรียนรู้ได้และมันใช้ง่ายมาก ผู้ใหญ่อายุ 70 ปีก็ใช้เป็นนะครับ ผมเคยสอนมาแล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะใช้ไม่ได้ โอเคนะ ทุกคนทำได้แน่นอนกำไรและขาดทุนที่มันเกิดขึ้นจำคำนี้ไว้ เวลาที่เรามาเทรด เรากำลังมาทำนายความเป็นไปได้ในอนาคต ว่าราคามันจะไปทางไหน และไปในระยะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่จะทำให้เราได้กำไรครับ มีอยู่ 2 อย่าง 1 คือทิศทาง 2 คือระยะทาง ทิศทางกับระยะทาง อย่าลืมว่ากราฟเนี่ยครับ มันสามารถวิ่งได้ทั้งขึ้น ใช่ไหมทั้งขึ้นและลง อย่างแรกครับ เราจะต้องใช้ความรู้ทั้งหมดที่เรามี ในการคาดการณ์ว่าตอนนี้โอกาสที่กราฟมันจะขึ้นหรือลง มันจะไปทางไหนก่อน ซึ่งสิ่งนี้มันจะใช้ความรู้ทางเทคนิคในการวางแผน เดี๋ยวเราได้ดูกัน การทำนายทิศทางแล้วครับ ทิศทางต้องถูกต้อง อันที่2ครับ คือระยะทางครับ ระยะทางยิ่งไกลยิ่งทำให้ได้กำไรเยอะครับ เช่นตอนนี้ครับ ผมกำลังคาดการณ์ว่าราคาเนี่ยมีโอกาสขึ้นมากกว่าลง นั่นหมายความว่าผมจะต้องทำกำไรในขาขึ้น โอเคนะทำกำไรในขาขึ้นก็คือ ผมคิดว่ามันจะขึ้นต่อ ซึ่งออเดอร์ครับ การเทรดหรือฟังก์ชันในการทำกำไรครับ จะมีด้วยกันอยู่ 2คำ นั่นก็คือคำว่า buy กับคำว่า sell ครับคำว่า buy กับคำว่า sell ถ้าคุณคิดว่ากราฟมันจะขึ้นต่อ ให้คุณกด order buy หรือพูดง่ายๆเห็นตรงฟ้าๆข้างล่างไหมก็คือกด buy ถ้าเกิดคุณคิดว่ากราฟมันจะลงต่อปรืดตรงนี้ก็กดคำว่า sell โอเคนะครับ buy ราคาขึ้นได้กำไร กด sell ราคาลงได้กำไร ทันกันไหม นี่คือประเภทในการทำกำไรนะครับออเดอร์มันจะมีอยู่2ออเดอร์นี่แหละ ถ้าเกิดคิดว่าขึ้นแล้วกด sell ชิบหายเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ คำว่าชิบหายในที่นี้ก็คือไม่เป็นไปตามที่คิด แต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปเลยก็คือว่า เฮ้ยสมมุติว่าเรากด buy แล้ว เฮ้ยกด buy ไป ออเดอร์มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าราคามันวิ่งขึ้นไปแล้วอยู่เหนือเส้นสีฟ้าตรงนี้ของเราเนี่ยที่เรากด buy เนี่ย เราจะเริ่มได้กำไรทันที เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แท่งต่อไปมันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้าง เห็นไหมครับ ราคาเริ่มอะไรครับ เริ่มวิ่งขึ้นไปสูงกว่า กราฟ เห็นปะนิดนึงนะครับ นิดนึง ตอนนี้บวกมา 45 เหรียญ ราคาขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกนิดนึงเห็นปะ บวกอีก 109 เหรียญ ราคาขึ้นไปอีกเท่าไหร่ครับ ไปเร็วกว่านี้หน่อย ขึ้นไปอีก เห็นไหม ยิ่งขึ้นสูง ยิ่งได้กำไรเยอะ เพราะอะไรครับ เพราะเราทำนายทิศทางถูกครับ และระยะทาง ยิ่งไปได้ไกล ยิ่งได้กำไรเยอะ เพราะฉะนั้นครับ การเทรดครับ มันแตกต่างจากการพนันตรงอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดคุณไม่รู้เรื่องนี้ คุณจะคิดว่ามันเป็นการพนันอยู่ตลอดเวลา การเทรดมันคือ floating loss นะครับ floating profit หรือพูดกันง่ายๆก็คือกำไรเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ ตามระยะทาง และสามารถลดได้ถ้าเกิดราคาเนี่ย มันกลับมาที่เดิม แต่ถ้าเกิดเราไม่ปิดออเดอร์ ไม่กดคลิกตรงนี้ไม่กดคลิกกากบาทตรงนี้ออเดอร์เนี้ยก็จะยังคงวิ่งอยู่ และการวิ่งของมันก็คือจะทำให้เราอะไรครับ มีโอกาสในการทำกำไรมากขึ้น หรือมันอาจจะกลับมาที่เดิมก็ได้ เนี่ยเห็นไหมจากเมื่อกี้1,600เนี่ย ตอนนี้เหลือ1,400แล้วกลับมาที่เดิม มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราว่า พอใจกับกำไรเท่าไหร่ ซึ่งมันแตกต่างจากการพนันครับ การพนันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่มีระยะเวลาชัดเจน การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ อย่าไปยุ่งเลย เพราะฉะนั้นการพนันครับมีระยะเวลาชัดเจน ที่จะต้องรู้ว่าคุณจะเสียเงินหรือจะได้เงิน แต่การเทรดครับ คุณสามารถถือกำไรให้มันลอยตัวได้ และสามารถขาดทุนแบบลอยตัวได้ ขาดทุนลอยตัวหมายความว่ายังไง หมายความว่าสมมุติว่าผมปิดออเดอร์ตรงนี้ ผมโอเคละพอใจละกำไรตรงนี้ผมปิด ได้ตังค์มา 1,400 เหรียญ ผมคิดว่าเฮ้ยราคาต่อไปเนี่ยมันจะต้องลงแน่เลย ผมดันไปกดอะไรครับออเดอร์ sell ครับเปียงมาละเกี่ยวกับกด sell ละทีนี้ผมคิดว่ามันจะลงเนาะ หลังจากนั้นราคามันผิดทางเห็นไหมมันผิดทาง กด sell คือคิดว่ามันจะลงใช่ไหมแต่มันขึ้นต่อเว้ย ผมก็สามารถขาดทุนลอยตัวได้ครับ ขาดทุนลอยตัวก็คือ สมมุติว่าตอนนี้ผมมีเงินอยู่ในพอร์ต 10,000 เหรียญตอนนี้ถ้าเกิดผมยังลบไปไม่ถึง 10,000 เหรียญเนี่ย ออเดอร์ผมก็จะยังสามารถที่จะ เปิดค้างไว้ได้ มันก็สามารถที่จะขาดทุนอะไรครับ ขาดทุนลอยตัวได้ แต่แน่นอนครับ การเทรดครับ คุณอย่าขาดทุนลอยตัวนานขนาดนั้นครับ เดี๋ยวมันเจ๊ง คุณก็จะต้องมีจุดหยุด จุดพอ จุดไม่ใช่ด้วยนะครับ นั่นก็คือจุด stop loss ครับ จุด stop loss ตรงนี้ครับที่ผมลากเส้นขึ้นไปเนี่ยหมายความว่าการเทรดรอบนี้ ถ้ามันไม่ใช่จริงๆเนี่ย ฉันพร้อมขาดทุน 2,530 เหรียญแล้วกัน ก็คือถ้ามาถึงเส้นเนี้ย ยอมขาดทุน 2,530 เหรียญ โอเคปะอันนี้เขาเรียกว่าการ stop loss เห็นปะ ออเดอร์ก็หายนะครับ ก็ขาดทุน 2,530 เหรียญ ถึงแม้ว่าราคามันจะไปอีกขึ้นไปอีก มันก็ไม่เกี่ยวแล้วนะครับ มันก็ไม่เกี่ยวแล้วว่าผมเนี่ยจะขาดทุนเพิ่มหรือกำไรลดลง เพราะว่าออเดอร์นั้นได้ยุติลงแล้ว เห็นไหม มันสามารถที่จะขาดทุนลอยตัวได้ และได้กำไรลอยตัวได้ ใครทันประเด็นนี้ครับ มือใหม่ทุกคน ทีนี้ไปกันต่อครับ ในเมื่อว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าเราเทรดแบบ CFD เก็งกำไรได้ทั้งขาลงและขาขึ้น และเราเทรดพวกทองคำ forex US 30 US 100 US 500 DE 40 นะครับ เลือกเอาว่าอยากเทรดอะไรตอนนี้เปิดกราฟโกอยู่นะครับ หรือว่าทองคำอยู่ โดย ปัจจัยในการที่เราจะได้กำไรคือทิศทางและระยะทาง ทิศทางถูกและระยะทางได้ไกล นั่นหมายความว่าได้กำไรเยอะ โอเคไหม และใช้ออเดอร์ในการเทรดอยู่ 2 อย่างคือออเดอร์ buy และออเดอร์ sell เพราะฉะนั้นครับ วันนี้เนี่ยคุณก็แค่หาสิ่งสิ่งหนึ่งมาครับ นั่นก็คือว่า มาจัดการอยู่ 2 เรื่อง เรื่องที่ 1 คุณจำเอาไว้คุณไม่ได้เทรดแค่ครั้งเดียวแล้วรวย คุณยังต้องเทรดอีกเยอะมาก แล้วในการเทรดครับ มันจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งครับที่เรียกว่าระยะครับ เขาเรียกว่าความคุ้มค่าในการเทรด อันนี้ผมเอาฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งมา เขาเรียกว่าฟังก์ชัน position ฝั่งแดงเนี่ยคือถ้ามันผิดทาง ผิดทางถ้าเกิดเกินขอบนี้ ยอม ยอมก็คือยอม cut loss นะครับ cut loss หมายความว่า ยอมแพ้ก็ขาดทุนเท่าไหร่ก็ cut ไปเท่านั้น และสีเขียวครับ คือถูกทางครับ และแน่นอนครับ เวลาเราเทรดครับ เราจะมีสิ่งเหล่านี้ สมมุติว่าตรงนี้เราพร้อมจะกด buy แล้ว เออกด buy ตรงนี้ ตั้ง stop loss stop loss ก็คือยอมตัดขาดทุน เห็นไหมตั้งง่ายไหมก็แค่ลากเส้น ตั้ง TP ก็แค่ลากเส้น ถ้าราคาขึ้นไปถึงตรงไหนก่อน ขึ้นไปถึงแดนเขียวก่อน คือได้ตังค์ ลงมาถึงแดนสีแดงคือเสียตังค์ โอเคไหม พี่คิดว่ามันจะไปทางไหนครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ได้ตังค์ แผนนี้จบไปครับ ได้เงินมา 1,200 เหรียญ ถามว่าจบไหมครับ ไม่ครับ คุณก็ยังอยากเทรดต่อเหมือนเดิมครับ ต่อไปคุณก็จะนั่งวางแผนเหมือนเดิม นั่งวางแผนว่าเออแล้วต่อไปมันจะยังไงต่อวะเนี่ย คุณก็จะต้องมีอีกหลาย ๆ แผน ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นครับ จะทำยังไงให้เรารอด เราเลยต้องมารู้สิ่งนี้ครับ มารู้ว่า กำไรหรือขาดทุนเนี่ยมันคำนวณยังไงนะครับโดยทุกคนจะได้ยินคำคำนี้ครับทุกคนเห็นไอ้ตัวเลขตรงนี้ไหมไอ้ตัวเลขเลข10เนี่ยนะครับที่มันอยู่ระหว่าง order buy กับ order sell เนี่ยคำสั่ง buy กับคำสั่ง sell ถ้าเกิดทุกคนเห็นครับไอ้ตัวนี้ครับ มันมีชื่อว่าล็อตครับซึ่งล็อตครับ มันคือขนาดออเดอร์ครับพี่ๆทุกคน และไอ้ขนาดออเดอร์ตรงนี้ครับพี่ๆทุกคนครับพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่า ล็อตตัวนี้มันจะต้องคูณนะกับระยะทางพี่ๆทุกคน กับระยะทาง มันถึงจะเป็นกำไรและต้องถูกทางเลยนะพูดง่ายๆก็คือ สมมุติวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการนับระยะทางกันกำไรและขาดทุนจะได้เยอะจะได้น้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวล็อตเลยนะมันขึ้นอยู่กับตัวล็อตเลยทีนี้ราคาทองคำเนี่ยณจุดนี้มันคือราคา 2,036.58 ถ้าเกิดราคามันวิ่งขึ้นไปครับมันวิ่งขึ้นไป แบบนี้ ขึ้นไปโอ้ขึ้นไปเยอะเลย จนปัจจุบันเนี่ยราคามันมาอยู่จุดนี้ ตรงเส้นเขียวๆเนี่ย 2,182.52 คำถามคือว่า2ราคานี้ ห่างกันกี่จุดมีใครตอบถูกไหมครับโอเคเวลาว่าเขาจะนับกันห่างกันกี่จุดเนี่ยพี่ๆทุกคนเห็นหน่วยทศนิยมตัวสุดท้ายไหมเดี๋ยวผมขอเอาตัวเลขที่มันใกล้ๆง่ายๆหน่อยนะบางทีมันตัวเลขมันยากไปผมตั้งเองเลยแล้วกันเป็น 2,200 2,200.10 แล้วราคาขึ้นไปที่ 2,000 เท่าไหร่ครับ 2,100.10 คำถามคือว่าราคาห่างกันกี่จุดจับลบกันเลยครับสรุปคือทุกคนจะเห็นว่ามันห่างกันอยู่เท่าไหร่ครับ 1.00 ใช่ไหมถ้าหากลบกันมันจะเท่ากับ 1.00 แต่ทีเนี้ยหากลบกันเนาะเป็น 1 แล้วก็จุด00ใช่ไหมแต่ในที่นี้ครับเขาจะนับตัวเลขหลังเนี่ยคือหลักหน่วย หลักถัดไปคือหลัก10และหลักถัดไปคือหลักร้อยเพราะฉะนั้น2ราคานี้ครับมันจึงห่างกันอยู่100จุดครับโอเคนะนี่คือตัวอย่างที่1เคนะเคนะเคนะ100 จุดทีนี้พอราคามันห่างกัน100จุดครับคำถามสำคัญเลยก็คือว่าถ้าสมมุติว่าคุณกดเทรดณตรงนี้ณตรงนี้เลยเนี่ยจุดนี้เลยเนี่ยไอ้ตรงแท่งตรงเนี้ยแท่งตรงเนี้ยแล้วราคาขึ้นไปเนี่ยกดได้ราคา200ไอ้ 2,200.10 เนี่ยแล้วไปกดปิดกำไรที่ 2,201.10 เนี่ยคุณจะได้กำไรเท่าไหร่วะถ้ามันไปถูกทาง มันขึ้นอยู่ว่าคุณกดล็อตเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นครับไอ้ล็อตตรงนี้ครับมันอยู่ที่ตัวเลขนี้ครับว่าคุณกดเท่าไหร่เมื่อกี้ผมกด10ไปนะครับกด10ระยะทางเท่าไหร่ครับ100จุดคูณกันครับเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ 1,000 ครับและ 1,000 ตรงนี้ครับมีหน่วยเป็นเหรียญครับเนี่ยทำแค่นี้ได้ ตัง 1,000 เหรียญละ1,000 เหรียญคิดเป็นเงินประมาณ 35,000 บาท แต่แน่นอนครับ เราเข้ามาเทรดครั้งแรกเราจะไม่กด 10 ล็อตแน่ๆครับ เราจะกดกันเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดเรากดเทรดเราจะกด 0.01 ครับ ถ้าเกิดเรากดล็อตตรงนี้นะครับ ปรับเป็น 0.01 เลย 0.01 นะครับ 0.01 ล็อตนะครับ ตรงนี้ครับ เวลาคูณกันครับ เราจะได้อยู่ที่ 1 เหรียญครับ เพราะฉะนั้นในช่วงฝึกครับ ผม cheer up พี่ๆทุกคนครับ ฝึกทำตังวันละประมาณสัก 10 เหรียญก็ 350 บาทละ 10 เหรียญเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็คือกดเท่าไหร่ครับ กดประมาณ 0.1 ประมาณนี้วิ่งไป 100 จุดก็ได้ 10 เหรียญแล้วนะครับ ก็ได้ 10 เหรียญละ โอเคปะเพราะฉะนั้นนี่แหละคือระยะห่างของจุดคำนวณยังไง ล็อต ดูยังไงนะครับ แล้วก็คำนวณกำไรทำยังไง ใครทันประเด็นนี้ครับ ใครมือใหม่เข้ามาตรงนี้แล้วพอเข้าใจง่ายไหม อันนี้คือแบบอย่างง่ายเลยนะ คุณรู้จักผลิตภัณฑ์ละ ยังไม่ต้องไปเรียน fundamental อะไรเยอะแยะ ไปเรียนพวกเทคนิคอะไรใจเย็นๆ อันนี้มันคือพื้นฐานเลย